สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับศศิปกาพยากรณ์นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของลัคนาราศีพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ ค่ะ ช่วงต้นเดือนนะคะ พี่พิจิกยังมีโอกาสมีโชคลาภและมีโอกาสดีๆเข้ามาบ้างนะคะ ค่ะแล้วก็ช่วงกลางเดือนไปพี่พิจิกต้องดูแลสุขภาพนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะป่วยค่ะ และบางท่านก็มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแบบอยู่ในช่วงของการปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเองใหม่ เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่นะคะ แล้วก็เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ในเดือนต่อไปค่ะ สำหรับพี่พิจิกในเดือนพฤศจิในเดือนตุลาคมนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูในเรื่องของการงานนะคะ การงานของพี่พิจิกนะคะ ในเดือนของตุลาคมนี้มีโอกาสดีๆทางด้านการงานนะคะ มีโอกาสที่จะได้คู่ค้าคู่สัญญาใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะ บางท่านได้มีการทำสัญญาเกี่ยวกับการงานหรือการตกลงร่วมหุ้นลงทุนกันนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ก็ขอให้พี่พิจิกขยันนะคะ หาลูกค้าเยอะๆค่ะ พี่พิจิกก็อาจจะเหนื่อยหน่ายสักหน่อยนะคะ ใครที่ทำงานในเรื่องของการเงินหรือว่าธนาคารก็อาจจะค่อนข้างเหนื่อยใจและเหนื่อยสักหน่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะค่อยๆดีขึ้นไปเองค่ะ เพราะช่วงนี้มันอยู่ในช่วงของการปรับเปลี่ยนในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างสำหรับพี่พิจิกนะคะ ใครตกงานในช่วงของเดือนตุลายังพอมีโอกาสได้งานในช่วงของต้นเดือนนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องงานนะคะ ในช่วงของกลางเดือนเป็นต้นไปมีพี่พิจิกมีโอกาสที่จะออกจากงานย้ายงานหรือตกงานนะคะ ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้งานใหม่นะคะ ก็อยากให้ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็หาโอกาสปรับเปลี่ยนปรับปรุงที่ปรับปรุงโต๊ะทำงานนะคะ ก็อาจจะทำให้รู้สึกดีบ้าง หรือมีโอกาสก็ถ้ามีงานที่ต้องออกไปข้างนอกก็อยากให้พี่พิจิเสนอตัวเองออกไปข้างนอกนะคะ ติดต่องานข้างนอกก็จะทำให้พี่พิจิรู้สึกดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของงานค่ะ อืมในช่วงของปลายเดือนพี่พิจิมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานแล้วนะคะ บางคนเดินทางเกี่ยวกับงานบ่อยขึ้น ก็ขอให้พี่พิจิขยัน แล้วก็ออกหาลูกค้าเยอะๆนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะได้คู่ค้าคู่สัญญาเพิ่มขึ้นหรือลูกค้าเพิ่มขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับคนที่ทำงานในออฟฟิศก็อาจจะรู้สึกอึดอัดอยากออกจากงานสักหน่อยก็อยากให้อดทนไว้นะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูในเรื่องของการเงินสำหรับพี่พิจิกนะคะ การเงินของพี่พิจิกยังคงคิดมากคิดเยอะแล้วก็เหนื่อยใจเหนื่อยกายในเรื่องของเงินนะคะ แต่ถ้ามีปัญหาในเรื่องของเงินก็จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือให้การสนับสนุนหรือสามารถคิดหรือแก้ไขปัญหาทางด้านการเงินได้นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ สู้ๆค่ะ อีกไม่นานพี่พิจิกการเงินก็จะดีขึ้นเองค่ะ ทางด้านความรักนะคะ คนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจอยู่นะคะ แล้วก็มีโอกาสเจอคนถูกใจจากการติดต่องานนะคะ ค่ะ แล้วก็คนรักก็มีโอกาสที่จะแบบคนมีคู่นะคะ คนรักก็อาจจะนำโอกาสนำโชคลาภหรือนำสิ่งดีๆมาให้ท่านนะคะสำหรับพี่พิจิกสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าโอเค ค่ะคำพยากรณ์ก็อาจจะแตกต่างกันบ้างขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่าน สนใจตรวจดวงชะตาสามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจศศิปกาพยากรณ์หรือทาง ศูนย์ หก สี่ สี่ สอง เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ ไอ ดี ไลน์ เอ็น เอ แซด เอ สอง หก สี่ สอง ค่ะ ฝากไลค์ฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ